สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปต่อเนื่องเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคลิปดาวล้อมเดือนนะ อันนี้บ้านหลังเดียวกันนะคะ พี่เขาเลี้ยงเจ้ากุหลาบหินด้วยนะคะ ทุกคน นี่ แข็งแรงอวบสวยนะ ค่อนข้างที่จะแบบกลีบใหญ่นะคะ แล้วก็น่าจะเลี้ยงมานานแล้วแหละ เพราะว่าก้านดอกยาวมากๆนะคะ ก้านเขาไม่ใช่ก้านดอกนะ ก้านของเขานะ ต้นของเขาอะ กิ่งก้านสาขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะ นี่ มีต้นพญานาคด้วยนะคะ คู่กัน ก็เหมือนเดิมนะ เลี้ยงในใต้ชายคาบ้านนะคะ โดนแดดในช่วงบ่ายเนาะ เพราะว่าแดดจะเข้าทางฝั่งนี้เต็มๆเลยนะคะ นี่นะ มีต้นพญานาคด้วยนะคะ เป็นต้นที่ค่อนข้างจะสวยนะ สำหรับกุหลาบหินนะคะ ต้นนี้อายุน่าจะเยอะแล้วแหละ แล้วก็อีกมุมนึงนะคะ จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นหยกนำโชคนะคะ กอค่อนข้างจะใหญ่ละ นี่จะอยู่เป็นแดดร้อยฝนร้อยนะคะ ตรงนี้จะอยู่มุมติดติดกันนะคะ แต่ว่าอยู่นอกหลังคาบ้าน หยกนำโชคนะ แล้วก็นี่นะคะ ทุกคนอีกหนึ่งกอนะคะ เราเพิ่งเห็นนะ เป็นดาวล้อมเดือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็กำลังมีตุ่มดอกด้วยนะ ตุ่มดอกกำลังออกเลยนะคะ เห็นไหม กอใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแดดร้อยฝนร้อย ตุ่มดอกเยอะเหมือนกันค่ะ ถัดไปนะคะ ต้นนี้จะเป็นกำแพงเมืองจีนนะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะ ก็เป็นสลัดไดนั่นแหละนะคะ ทุกคน นี่ อยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ฝนเพิ่งจะตกนะคะ ทุกคน ยังมีความชุ่มๆอยู่เลย ที่เหลือก็จะเป็นพวกโป๊ยเซียนนะคะ เป็นไม้แดดเนาะ ให้ดอกค่อนข้างจะบ่อยนะ นี่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อต้นอะไรนะทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พามาดูกันแค่นี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ